บทนโมการะอัฏฐกถา นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลทิติโนนะโมโอมัตยาราทานสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการปภาเวนวิคาชันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนวิธิมอิโหมิเตชะวา
สัมมา